ตื่นเต้นตลอดเลยทุกครั้งที่มาเก็บเห็ด เก็บตั้งหลายปีแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม สามดอกนี้เต็มถุงเลยนะคะ โอ้โห ขาอย่างใหญ่อะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มพามาเก็บเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ อันนี้คือเห็ดที่ส้มเห็นตอนนี้เนาะ นี่ โอ้โห มีสองดอกค่ะทุกคน นี่มีสองดอก มันจะเป็นนูนๆแบบนี้นะคะ ลองหาดู เนี่ย เห็นไหม เฮ้ย มันเป็นเห็ดจริงๆด้วย นี่ เนี่ย มันเป็นเห็ด เห็ดอันนี้ราคาแพงมากเลยนะคะ ขายกันแพงมาก ตั้งแต่ส้มกินเห็ดอันนี้มาแล้วก็ไม่อยากกินเห็ดอันอื่นอีกเลยเนาะ เนี่ย อันนี้หอม ว่าไปแล้วก็ใส่ถุงมือก่อนเด้อ จะได้จกได้ถนัด นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากๆ นี่ นี่ค่ะ ที่นี่คือรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกานะคะ อุดมสมบูรณ์มาก ส้มถึงชอบอยู่ที่แคลิฟอร์เนียมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมส้มอยู่ตรงนี้ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็คือว่ามันอยู่ใกล้ถนนนะ มันติดถนนนะคะ ปลอดภัยเนาะ มาดูว่า อุ๊ย ตรงนี้ก็ใช่อีกแล้วค่ะ นี่ทุกคน นี่ ดอกสนใหญ่มากเลย เอาให้ดูดอกสนก่อน ให้ดูเห็ด โอ้โห ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ตรงนี้มีอีกไหม เห็ดจะอยู่ใต้ต้นอันเนี้ยนะคะ ทุกคนเนี่ย สีแดงๆเนี่ย เวลามันมีต้นอันนี้อยู่ที่ไหน อย่างเช่นตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวฉันก็เดินไปใต้ต้นมัน แล้วก็จะมีเห็ดอีก เนี่ย โอ้โห ขาใหญ่แน่นมาก ส้มชอบเห็ดอันนี้เพราะว่า โอ้ย อย่าหักนะลูก เสียดาย ขาใหญ่แน่นมากค่ะ ส้มชอบเห็ดอันนี้เพราะว่ามันแน่นดีนะ นี่ค่ะ อุ๊ย อันนี้ใช่ไหมเนี่ย มาดู มาดู อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย หวังว่าจะใช่นะคะ นูนๆ ใช่ไหมทุกคน ใช่จริงๆด้วย โอ้โห นี่ค่ะ <laughs> มันจะเป็นนูนๆเล็กๆนะคะ นี่ <laughs> ขออภัยเสียงแบ้นๆนะคะ มันแบ้นตั้งแต่ 8 โมงเช้าเพื่อนบ้านมันไม่ว่าเหรอเนี่ย <laughs> เสียงแบ้นๆ นี่ค่ะทุกคน เอ้า <laughs> ใกล้ๆกันมีเห็ดอีกทุกคน เอามาดูก่อน เนี่ย ใกล้ๆกันก็มีเห็ด เนี่ยค่ะ โอ้โห อย่างสวยอะ จกเลยค่ะ โอ้โห โอ้ย หาอีกด้วย <laughs> อยู่ใกล้ๆกันก็มีเห็ดอีกนะคะ โอ้ย อย่างสวย สวยปะ ทิมนะคะ เก็บเห็ดเก่งมากเลย หมายถึงว่าเก็บนะ ไม่ใช่หา เก็บเฉยๆ <laughs> เมียหาให้แต่สามีเก็บ นี่ค่ะ สวยไหมล่ะ อ่ะ ตรงนี้ได้มาตั้งเยอะแล้วนะคะ มาแป๊บเดียวได้จะเต็มถุงแล้ว มาดูดอกนี้ค่ะทุกคน <laughs> ส้มได้ดอกนี้มาแล้ว มาดูดอกนี้อีกใหญ่แบบไม่มีคนเห็นเนาะ คือแบบว่าใหญ่มาก ดู อย่างใหญ่ นี่ก็น่าจะใช่อีกนะคะ โนนๆ ไม่มีคนเห็นแห้งหมดแล้ว เฮ้ย ทุกคนมันแห้งหมดแล้ว โอ้โห ไม่มีคนเห็นค่ะ เน่าค่ะ อันนี้ใช่ไหม นูนๆเนี่ย เอ้ย เน่าหมดเลย เรามาช้าไป อันนี้ล่ะคะ อุ๊ย <laughs> ไม่เหลือความเป็นดีเลย เน่าหมด อย่างน้อยก็ได้ดอกใหญ่ดอกหนึ่ง เห็นมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวไปเปิดดูตรงนั้นคงใหญ่น่าดูเลยสองดอกนะคะ ตื่นเต้นนะทุกคน เนาะส้มหาเห็ดข้างทางเนาะเนี่ยรถก็จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ สีแดง นี่ก็ถนนเลย ข้างทางเลยนะคะทุกคนกล้องส่ายหน่อยเด้อทั้งถือทั้งอันนั้นขาตั้งกล้องอยู่ในรถ ดูใหญ่มาก เดี๋ยวส้มเอาไปล้างเอานะคะ เห็ดอันนี้มันล้างง่ายอยู่ กวางมันกินกินไม่หมด เอาถมไว้ก่อน อันนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ นูนๆตรงนี้น่าจะแจ็คพอตแน่นอน โอ้โห ใช่แล้วค่ะทุกคน ใช่แล้วใช่แล้วแจ็คพอตเลย โอ้ใหญ่มาก ตื่นเต้นตลอดเลยทุกครั้งที่มาเก็บเห็ด เก็บตั้งหลายปีแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม สามดอกนี้เต็มถุงเลยนะคะ โอ้โห ขาอย่างใหญ่อะนี่ โอ้ มีดอกน้อย มีดอกน้อย อยู่ด้วยกันอีก มีลูกมันนะคะ ลูกของเขา นี่ มีลูกด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้อีกทีนี้ อยู่ตรงนี้ก่อนลูก ใหญ่มากสามดอก ใช่ไหม ใช่แล้ว ดู อย่างสวยค่ะ ขอบคุณน้องกวางมาก มันเสาะหากินนะส้มก็ได้ที่กวางเนี่ยแหละ <laughs> คนที่มันอยู่ข้างทางคนไม่ค่อยหานะคะส้มก็จะเป็นจุดพิเศษเลยที่ส้มหาข้างทาง เพราะว่าคนเขาบางคนเขาก็อายไม่กล้าลงเก็บเห็ดเนาะแต่ส้มไม่ค่อยอายนะคะ <laughs> ส้มมีความอายน้อยมาก ขาอวบมาก นี่ สวยมากจ้า สามดอกเลยเนาะดูหัวสิ <laughs> บุกป่าฝ่าดง บุกป่าฝ่าดงนะคะส้มเห็นแหล่งเห็ดอีกแล้วทุกคน ใกล้ๆทางนะคะเนี่ยน่าจะใช่อีกเนาะใช่ไหมใช่เลย สวยงามเลยค่ะนี่ส้มไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาขี้เกียจถือ นี่สวยงามนี่ก็น่าจะใช่อีกนะคะ นี่นูนๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นูนๆแบบนี้เลย สวยงามมาก อุ๊บ กล้องสั่นหน่อยเด้อ อ่ะ แหล่งเดียวนะคะ แหล่งเดียว ที่เดียวเลย มาดูนี่คงจะดอกใหญ่น่าดู โอ้โห ทุกคน นี่สวยงามมาก นี่ นี่ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวหาที่นูนๆอีกดิ นี่ใช่หรือเปล่า โอ้ย ใช่แล้ว โอ้โห สามดอกเลยทุกคน สวยงาม นี่ นี่ ได้ยินเสียงถอนไหม ถอนราก ถอนโคน นี่ สวยงามมาก อ่ะ ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนค่ะ เยอะเลย ปิดรูไว้อีก นี่ใช่ไหมเนี่ย โนนๆเนี่ย ใช่ไหม ใช่อีกแล้ว ขนาดเล็กๆน้อยๆยังเจอนะคะ ตาดีมาก สายตาหากิน เอาข้างนี้จับเด้อ โอ้โห สวยๆเลยนะคะ โห ที่เดียวได้เยอะเลยค่ะ ลายตาหน่อยเด้อ
และนี่ก็จะเป็นเห็ดทั้งหมดที่หามาได้วันนี้จ้า นี่เลย
สำหรับท่านใดที่ถามว่าเก็บเห็ดมาแล้วขายได้ไหมนะคะสำหรับส้มขายได้ทุกอย่างนะคะ ส้มเป็นแม่ค้าเนาะแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อผักเขาก็หยิบเห็ดไปด้วย ลูกค้าประจำก็สั่งทุกปีก็มีรายได้เข้ามาอีกค่ะ